คณะสงฆ์ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แล้วก็ ครูบาอาจารย์ก็ได้มาร่วมบิณฑบาต เพื่อเป็น บุญเป็นกุศลเสริมสร้างบุญบารมีทานบารมีเนาะ วันนี้คนมาเนืองแน่นเลยเนาะ เห็นไหม โอ้ สาธุ โอ้โห เออเออ อ่าโอ้นี่พวงมาลัยอีกแล้วเด่นชัยสายสุพรรณเด่นชัยสายสุพรรณ พี่ยังไม่ดังนะ ตอนนี้ก็ยังไม่ดังอยู่วันนี้ก็ได้เจอหน้าเจอตา อ่าลูกศิษย์ลูกหาเนาะ ถั่วเละเชิญยิ้มเนาะ ถั่วและถั่วและเนาะ แล้วก็เด่นชัยสายสุพรรณแล้วก็ น้องพึ่งบึงสัมพันธ์แล้วก็นางเอกช่องเจ็ดเนาะน้องมิ้นก็มาใส่บาตรเนาะแล้วก็ญาติธรรมหลายๆคนเนาะ แล้วก็ไอเชษเชิญยิ้มเนาะเออ หลวงตาก็เดินทางมาจากอุดรธานีเมื่อคืนเมื่อวานเนี้ย เนาะ เออไปนอนอยู่อุดรธานี นอนอยู่โรงพยาบาลก็เลยไข้เลย เขานิมนต์ให้เข้าโรงพยาบาลเนาะ เขานิมนต์ให้ไปนอนโรงพยาบาลก็เลยรู้สึกเป็นหวัด เนาะ อากาศเย็นเย็นอุดรธานีเนาะอืมนะ ทั้งเย็นทั้งลมเนาะ และประกอบกับคงพักผ่อนไม่มาก เนาะก็เลยรู้สึกอ่าเป็นหวัดเนาะ นะ เมื่อคืนก็เลยมาถึง เมืองโบราณก็เลย ฉันยาแล้วก็เลยพักเลยเนาะ เพิ่งตื่นมาเมื่อคืนนี้ตีสองกว่าเนาะ เมื่อเช้านี้ที่สายๆก็คือไปอาบน้ำไม่พายเอกชัยอยู่ ไปอาบน้ำ ส่วนพระไม่อาบพายเอกชัยอาบก่อนเนาะ ส่วนหลวงตารอไว้ นานๆค่อยอาบทีก็ได้ นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับเมืองโบราณเนาะแล้วก็ หมอเสงหมอเสงหมอเสงฮะแล้วก็ เออ เหลือแต่ ดอกบัวคู่มันไม่มาเลย เป็นช่วงนี้มีกิ๊กมากเลยพวกนี้เป็นกิ๊กไอเบียร์ ฮะ ฮะ ส่วนหลวงตาเองก็ เดินเดินเดินมีแต่งาน มีแต่งานเนาะไปเทศนาไปสนทนาธรรมตรงโน้นตรงนี้นะนี่เป็นงานงานนี้ เดือนมกราคมเนี่ยเหลืออยู่ไม่ไม่กี่งานแล้วเก็บงานเสร็จก็จะ งดและงดพักผ่อนก่อนไม่ไหวเนาะไม่ได้อยู่วัดเลยเนาะอืมวันนี้ก็ขออนุโมทนาอ่าเห็นเพื่อนเก่าๆนะโดยเฉพาะไอเนี่ยเท่มากเลยเห็นไหมยืนอยู่หน้ากูเนี่ยฮะเอออ่าบวชแล้วสึกมาแล้วเท่เลยมึงอ่ะรู้ไหมว่าสึกเนี่ยแปลว่าอะไรรู้ไหม ผู้พ่ายแพ้ ฮะ ถ้าสึกเนี่ยถ้าเป็นสันสกฤตหลวงตานะเป็นความเห็นส่วนตัวหลวงตาคำว่าสึกเนี่ยคือสึกหรอใช้การไม่ได้ อ่าถ้าเป็นบาลีเนี่ยสิกขาเนี่ยแปลว่าอ่าผู้พ่ายแพ้ อ่าเป็นผู้ลาออกจากการศึกษาเป็นผู้แพ้เนาะอืม อ่าศึกเนี่ยสันสกฤต สิกเนี่ยสิกขาเนี่ยคือเป็นบาลีเนาะอืมนะอ่านี่ถ้าพูดถึงเรื่องภาษา เนาะ อ่าอ่าผู้ผู้ศึกเนี่ย ผู้สิกขาเนี่ยลาสิกขาเนี่ยเรียกว่าเป็นผู้พ่ายแพ้เนาะแล้ววันนี้ก็ได้เจอเพื่อนเก่าเนาะอืมตอนนี้เขาเรียกพระปีนเสาหายไปแล้ววันนี้ อ่าตอนนี้จะปีนหอระฆังต่อ นะอ่านะอ่าตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนลุคใหม่เนาะเอออ่าไปบ้านหมอเสงเนี่ยเห็นถ่ายทอดไปหาไอเบียเนี่ยโอ้โห นะ คนสาธุการเขาบอกหน้าตาสดใสกูเห็นก็ยังดำอยู่เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนไปเนาะ นี่คนเราเขาเรียกว่าแก้กรรมเปลี่ยนพฤติกรรมการแก้กรรมคือเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนการกระทำนั่นแหละ รู้ว่ามันไม่ดีมันไม่ถูกไม่ต้องอ่า อ่าเพราะทุกวันนี้เราขาดครูบาอาจารย์ ขาดหลักขาดมูลกาเขาเรียกว่ารากเหง้า อ่ะอ่าถ้าเป็นศิษย์เป็นคนต้องมีครูบาอาจารย์เนาะเออนะเพราะฉะนั้นคำว่าขาดตรงนี้ขาดหลัก ขาดหลักขาด ครูบาอาจารย์เนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราเอาความเห็นตัวเองมาใส่บางทีเจตนาดีดีแต่การกระทำน่ะมันอาจจะเพี้ยนไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นหลักหลักจริงๆเนี่ยหลักของแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยคือหลักของศาสนาหรือเรียกว่ารัตนตรัยนะสาวแก้วสามประการเนาะ ส่วนประเพณีวัฒนธรรมเราก็พยายามจะรักษา ทุกคนก็จะปกป้องรักษา รักษาศาสนาคนไหนพูดขึ้นมาก็อ้างรักษาศาสนา นะ เอาไปเอามาไม่รู้รักษาอีท่าไหน นะตีกัน นะ ตีกันทะเลาะกันรักษาแบบไหนก็ไม่รู้ อ่าไม่รู้ว่ากำลัง ดูดีๆนะเหมือนกับทำลายไปในตัวเลยนะน่ะ เพราะว่าทะเลาะกันมากเท่าไหร่ความเสื่อมความสิ้นไปแห่งแห่งแห่งใจแห่งศาสนานั่นน่ะนะ เพราะฉะนั้นศาสนาจริงๆต้องมีคุณธรรม ผู้มีคุณธรรมผู้มีธรรมะต้องมีน้ำใจมีเมตตา อ่าศาสนาเราเป็นศาสนาที่ให้โอกาสให้โอกาสคนได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอ่ะอ่าใช่ไหมไม่ใช่พูดจาส่อเสียด เสียดแทงทำลายกันอย่างเงี้ยอ่าไม่ใช่อย่างนั้นนั่นไม่ใช่ศาสนาพุทธศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญา นะ อ่าเป็นศาสตร์แห่งผู้ตื่นเนาะ หลวงตาเห็นทุกวันนี้ มองไปที่ไหนก็เห็นทะเลาะกันโจมตีกันอ่ะ อ่าเพราะว่าพระบวชมาก็เห็นแล้วก็บวชมาแล้วก็มาทำลายตัวเองเห็นไหม เออนี่ก็เห็นว่าไปพระไปขอดูโยคีน้อยนาคีน้อยไม่ชีอย่างเงี้ย ฮะ มันก็แปลกประหลาดกูเพิ่งรู้นะตอนนี้มีศัพท์ใหม่นาคีน้อยวะแกสงสัยมั้งอยากเห็นนาคีน้อยไม่ชีนี่เขาเรียกว่าพระหลวงตาพูดถึงว่าใจมันด้าน ใจมันไม่ฮิริฮิริโอตปะ ไม่มีความเกรงกลัวไม่มีความละอายนะ อ่านี่ฮิริโอตปะนี่เป็นแม่บทของศีลของใจคนถ้ามีความเกรงกลัวตบะละอายแก่ใจไม่มีที่รับที่แจ้งเห็นไหม เออหลวงตาไม่ได้พูดถึงเรื่องผิดเรื่องถูกนะ อ่า อ่าเพราะว่าเรื่องผิดเรื่องถูกไม่กล้าเพราะเราไม่เห็นกับหูกับตาเราไม่ได้ไปพูดเรื่องนี้พูดถึงเรื่องใจคนถ้าไม่มีหลักไม่มีฮิริโอตปะไม่มีความละอายแก่ใจแล้วมันย่อมทำได้โกหกได้ทำเรื่องไม่ดีได้เนาะอ่าก็ถือเป็นกรรมของตัวบุคคลนั้นไปเนาะ เออเมื่อวานนี้ก็ได้มีอีกอีกเจ้าหนึ่งที่บุรีรัมย์ นะ โอ้ยอันนี้ซัดเมียฝรั่งเลย <laughs> เมียฝรั่ง ไม่ใช่ฝรั่งนะเมียฝรั่งเมียของฝรั่งนะ อ่านี่ไปปฏิบัติธรรมแล้ว นะ โอ้ นะ พระพวกนี้นะ บวชมา อะไรล่ะบวชมามีเจตนาที่ปรารถนาลามก คือปรารถนาลามกหมายถึงเจตนาไม่ดี ลามกไม่ใช่เรื่องเพศนะเรื่องไม่ดี อ่าทำมาหากินอ่าเห็นไหมหลอกลวงต้มตุ๋นเขาอ่าทุกวันนี้นี่คือไม่มีมูลกาไม่มีหลักไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีนิสัยนั่นเองนะเพราะฉะนั้น คนที่ใฝ่หาครูบาอาจารย์เห็นไหม จะบวชจะเรียนจะฝึกจะหัดเนี่ยต้องมีครูบาอาจารย์ แม้แต่ตัวหลวงตาเองใครเมื่อก่อนเนี่ยไปหาหลวงปู่มั่นเนี่ย เดินทางไปสามสี่วันกว่าจะเจอนะ เพื่อจะไปขอฝากตัวเป็นศิษย์เห็นไหม ทุกวันนี้บวชมาแล้วหนีเลย ฮะ โอ้โหเก่งเหลือเกินนะ เออ ไปเจอนาคีน้อยเขาก็เสียเลยฉะนั้นฮะนะ คือไม่มีหลักฐานอะไม่มีกรรมฐานไม่มีฐานไม่มีที่ตั้ง เนาะอ่าหลวงตาพูดตลอดเนาะ ถ้าใจคนอะไม่มีที่ตั้งแห่งศรัทธาอะไม่มีที่ตั้งแห่งศีลแห่งธรรมแล้วโอ้ยนะมีแต่ทางนรกทั้งนั้นแหละเนาะหลอกลวงกันเนาะ อ่าโดยเฉพาะอ่าคนเข้าวัดโดยเฉพาะคนเข้าวัดมีแต่ผู้หญิงเป็นส่วนมาก จำไว้นะ ส่วนมากนี่มีแต่ผู้หญิง นะเออ เพราะฉะนั้นพวกผู้หญิงเนี่ยมันมีนาคีน้อยใช่ไหมล่ะ เออแล้วพวกนี้ชอบคนในเครื่องแบบด้วยนะระวังดีๆหลวงตาเนี่ยไม่ใช่ไม่เคยโดนนะ เคยโดน บางทีบอกว่า สึกไปเป็นผัวหนูสักสามเดือนก่อนค่อยมาบวชใหม่ได้ไหมหลวงตาบอกว่า กูบอกโอ้อีบ้า ด่าเลยนะหลวงตาเนี่ย ด่าให้มันอายด่าต่อหน้าคนเยอะๆให้มันคลายออกหลายคนนะ อ่าหลวงตาไม่โทษเขาเราโทษหน้าตาตัวเองนี่แหละดีเกินไปหลายคนนะไม่ได้พูดเล่นนะ บางคนเนี่ยโทรมาขอเวลาวันละสองชั่วโมง นะ มันบ้า คือตอนแรกก็ศรัทธาพอศรัทธาไปศรัทธามาก็กลายเป็นความผูกพันความรักแบบตุ่มสาวขึ้น นะเยอะมาก แต่หลวงตาจะใช้วิธี เตือนสติคือการด่า ด่าด่าด่าเมื่อก่อนไปภูทับนกเนี่ย ส่งเจ้าอาวาสไปเนี่ยไปเจ้าอาวาสองค์ไหนไปเนี่ยก็มีเมียที่นั่นเลย จริง ส่งองค์ที่สองไปเนี่ยอาจารย์ชื่ออาจารย์สมศักดิ์ นะ ไปปุ๊บไปยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยในสองอาทิตย์มีเมียอีกแล้ว เอาไปเอามาวัดนั้นเลยเป็นกลายเป็นวัดร้างไม่มีใครอยากไปเพราะว่าคนเผ่านั้นเนี่ยพูดเล่นไม่ได้ สาวๆเนี่ยบอกเขาไปนอนด้วยเขาไปเลย อายุสิบห้าสิบหกเนี่ย เออเป็นเป็นเผ่าโซ่ อ่าเผ่าโซ่เขาถือผีไปพูดเล่นกับเขาไม่ได้ หลวงตาไปสังเกตดูแล้วโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง อ่าและเด็กๆอ่ะสาวๆน่ารักทั้งนั้นเลยนะ เออเวลาเขาอาบน้ำเนี่ยเขาจะถอดผ้าถุงเนี่ยเดินลงไปแล้วก็เอาผ้าถุงไว้ข้างข้างบ่อ เขาจะเปลือยกายอาบน้ำพระเราไปส่องดูไม่ได้น้ำใสๆอ่ะ นะโอ้โหเห็นนาคีเลยนาคีน้อย <laughs> อันนี้เรื่องจริงเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าใจไม่มีหลักมุ่งสู่ธรรมะเนี่ย ยังไงก็แพ้ หลวงตาไม่โทษตรงนี้ยังไงก็แพ้ แต่หลวงตาเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ พูดเอาดีใส่ตัวนะ ไม่ยอมไม่ยอมแพ้ เออไม่ยอมแพ้สู้อย่างเดียวสู้อย่างเดียวสู้กับใจตัวเองนะ สู้ในสิ่งที่เรารักเราชอบนี่แหละฝืนออกมา อ่าอดข้าวอดกั้นนะบางทีหลั่งน้ำตาเลยนะให้นาคีน้อยเนี่ย <laughs> จริงๆมันมีอิทธิพลต่อใจเรามาก เห็นไหมหลวงตาเนี่ยร้องไห้แทบทุกวันบางทีโอ้เลยร้องดังๆเลยในบนเขาผู้เดียวคนเดียวเนี่ยนะเออหลับตาลงเห็นแต่นาคีน้อย ไม่ต้องไปขอดูเลยมันอยู่ในสัญญาเรา เห็นไหมต้องต่อสู้อดทนอดกั้น นะจนวันหนึ่ง เราชนะใจ ใจตัวเอง นะพอชนะใจตัวเองโอ้เนี่ยอัศจรรย์แท้ ฮะอัศจรรย์แท้อัศจรรย์ธรรมะอัศจรรย์ความสอนของพระพุทธเจ้า ฮะนี่ถึงได้มาเล่าให้ฟัง อ่าการสู้กับใจตัวเองสู้กับ กิเลสคือใจเรา เมื่อเช้าเนี่ยหลวงตาว่าการทำไมธรรมะมัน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 ต่อสู้ยาก เพราะว่าเราสู้กับเงาตัวเอง รู้ไหม เออเราสู้กับเงาตัวเองเรานั่งมันก็นั่งด้วย เรารู้มันก็รู้ด้วย เออ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกิเลสเนี่ยคือเงาเงาเราเนี่ย อะ ทำยังไงเราจะไม่มีเงาตาย จริงยอมตาย ฮะ เออ อ่าอ่ามึงรู้อะไรมึงพูดอะไรมันก็รู้กับมึงหมดแหละ นะ อ่าเรียกว่านามหรือเรียกว่าจิต นะเหมือนเงานะทำยังไงเราจะทำลายเงาตัวนี้ได้ อ่ะก็ต้องตายยอมตายยอมอ่าสละชีวิตนะอ่านี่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 เห็นไหมเอออ่ามันอยู่ฟากตายครูบาอาจารย์บอกเห็นไหมต้องอดทนจนโอ้โหหลั่งน้ำตาให้มันนะเออไม่ใช่พูดเล่นไม่รู้จะแพ้กี่ภพกี่ชาติ นะจะแพ้อยู่อย่างนี้ล่ำไปเหรอจะชนะไม่ได้สักครั้งเลยเหรออย่างเงี้ยต้องมุ่งมั่นเนาะจนกลายมาเป็นพระสิ้นคิดเห็นไหมเออจำกัดมหาชนขออนุโมทนานี่ต้องสู้อย่างเงี้ยไม่ใช่มีความหน้าด้านหน้าทน ใจด้าน หลวงตาเคยพูดนะ กระจก ไม่มีคุณค่ากับคนตาบอดฉันใดธรรมะก็เหมือนกัน ไม่มีคุณค่ากับคนใจบอดฉันนั้น นะถ้าใจมันมืดมันบอดใจมันด้านมันชาแล้วเนี่ยอย่าไปพูดถึงเรื่องความดีเลยนะจำไว้นะเพราะฉะนั้นธรรมะจะมีคุณค่าต่อบุคคลนั้นต้องเห็นโทษของใจตัวเองเห็นโทษของตัวเราเองเพราะเราจะได้แก้ไขตัวเราเองเนาะวันนี้ก็สายแล้วนะ กี่โมงแล้วไม่รู้ เดี๋ยวพระจะหมั่นไส้เอาหิวข้าว หรอเพราะเพิ่งแปดโมงสี่สิบเองเนาะ ใจเย็นๆนะมาดีขออนุโมทนากับครูบาอาจารย์ที่มาร่วมกันวันนี้เนาะแล้วก็ขออุทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาอ่าอ่าหลายภพหลายอเนกอนันต์ต่อให้แก่ญาติธรรมทุกๆคนแล้วก็ ขอแผ่เมตตาอุทิศกุศลให้แก่พายเอกชัยเนาะตอนนี้เป็นเป็นช้างหลวงตาแล้ว ฮะ เออ เออเป็นช้างหลวงตาแล้ว เจ้าของช้างบอก ให้หลวงตาเท่านั้นว่างั้น กูก็ไม่เคยเลี้ยงช้าง เนาะเออกูถามว่ากินกล้วยวันละตันว่างั้นกูว่า โอ้ฮะ ลำพังกูตัวเองกูยังหาเช้ากินเช้าอยู่เลย <laughs> ก็ขออนุโมทนาสาธุการฮะขอ ฮะ ฮะ โอ้กูนึกว่ามึงคุยกับกูแล้วก็ขออนุโมทนากับ สหพัฒน์เนาะสหพัฒน์เราไปที่ไหนก็เห็นนี่เห็นไหม ได้นำรถเนาะอ่าอ่าคนนี้ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขา แม้แต่รถมันก็ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาแต่จิตใจเนี่ยก็ไม่เหมือนคนอื่นเป็นผู้เสียสละ เงินทุกบาททุกสตางค์หามาได้ทำบุญอย่างเดียว ฮะแล้วก็ให้เด็กอย่างเดียว ฮะเอออ่าเงินส่วนหนึ่งแบ่งไปดูนาคีน้อย ส่วนหนึ่งทำเข้าวัด <laughs> เลิกแล้วมั้ง เลิกแล้วเนาะเออนะถอยออกมาซะนะนั่นแหละหลุมดำนั่นน่ะ เข้าแล้วออกยาก กูเคยตกมาแล้วหลายปีมันมีฤทธิ์มีเดชมาก มีอิทธิพลมากขนาดฤาษีได้ฌานสมาบัติ นะเหาะเหินเดินอากาศมาเห็นเขาผ้าถุงหลุดยังได้ต้องเดินกลับ ฌานเสื่อมเลย เห็นไหมพระพุทธเจ้าว่าอะไรก็ไม่มีฤทธิ์เท่ากามารมณ์ อะไรก็ไม่มีอิทธิพลเท่ากามารมณ์เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะวนไปที่เดิมไปไปวนไปที่มันเกิดนั่นแหละเกิดแก่เจ็บตายจึงได้เกิดขึ้นนั่นคือต้นต้นเหตุเป็นรากแก้วแห่งการเกิดในสังสารวัฏนี้คือราคะจริตเนาะกามราคะนี่แหละเนาะถ้าเรามองไม่เห็นโทษเห็นภัยมันโอ้ยน่ากลัวมากเนาะเออผลสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรอ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกัปปาจันโดปรโสยถามณีโชติระโสยถาอภิวานานาสีริสะนิจังอุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง หะ ลัง สาธุ